สวัสดีค่ะกกอกสเตชันอีกครั้งหนึ่งนะคะรถลุงจิม ขนไปไหนนะคะไปโรงพยาบาลเหรอคะลุงจิม อ้าวจะตามลุงไปเหรอคะลุงจะเอาน้ำไปโรงพยาบาลสวัสดีค่ะพี่จิมรถเป็นอีหยังเนาะก็ได้ขนขึ้นรถค่ะ
ยางรั่ว รถเป็นไรคะลุงจิม
เอารถยางหัว
โอ้ยลุงจิมมี่ไม่มีค่าเช่าแล้วลุงจิมมี่ขายแล้ว
บอกเอาลุงจิมมี่จะเอาไปขายที่ไหนล่ะคะทำไมไม่ขายแถวนี้
พ่อฟื้นเอาไปทำเศษเหล็กแล้วพ่อฟื้น
อ๋อ
แถมน้ำสองขวดเห็นไหมเนี่ย ยางมันหัวยางมันหัวนี่ไง
แถวนี้ซ่อมไม่ได้บอก
ขน
อ๋
นี่ไง
ขึ้นรถ
ยางรั่วไง
อ หมดลม
คนไม่หมดนะคนไม่หมดนะ
คนไม่หมดแต่ว่ารถหมดลม
นึกว่าจะขนไปตามโรงพยาบาลที่ลุงจะไปบริจาคน้ำไป
ถ้าหมดไฟก็ต้องเอาไปเติมไฟ
ให้น้ำโรงพยาบาล
หมดลงก็หมดหมดลมก็เอาไปเติมลม
อ๋อ ยางรั่วนะคะลุงพี่จิมบอกว่ายางรั่ว
ยางหมดแล้วจะเอาไปเอาไปเติมที่เตางอยบ่ลุงจิม
เอาไปป่าไซค่ะพ่อ
จากเมืองสกลบุละ
โอ้
ไปไกล
เอาไปไหนไหมครับ
คนนครเลยนะคะ
ปะยาง
ไปร้านของเขาใช่ไหม พี่
ต้องไปร้านเขา
ไปร้านที่เราซื้อมาใช่ไหมคะ
ที่ร้าน
อืม
ส่งคืนร้านเหรอลุงจิมมี่
ส่งคืนร้าน
โอ้แมงกะบี้
โอ้ยางแตกนี่ยางแตก
ไม่ได้จ่ายค่าเช่าแต่ส่งคืนร้านวันตีละว่า
อ่าฮะ
ใส่ยางแตกล้อได้
นี่ไงข้างนี้ไง
แตกแบนหรือเปล่าอ๋อ
ยางแตก
เติมลมไม่ได้นะเพราะว่ามันมันต้องใช้แรงอัด
เติมลมไม่ได้
ต้องไปเปลี่ยนอะไรเลยเหรอคะ
เยอะนะ มันต้องใช้ใช้เครื่องไอ้อะไรนะเติมลมของรถยนต์นะแบบ
อืม
พึดทีเดียวนะสิไปฟีฟีฟีเยอะ
อืม
อันแถวอัน
สามมือกับบ่ขึ้น
แถวเติมลมบานห้านี่เติมไม่ได้บ่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ โอ้โหโอ้โหโอ้
อ่า
โห
วัยรุ่นจังเลยไปแล้วนะคะ
โอ้ ไปแล้ว
ชอบพื้นไปแล้วไปใส่น้อง
แต่มันจะใส่แล้วบ่เนี่ยนะ
ไปใส่ ไปบ้านกกตูม
เอา
ลุงจิมมี่
เสือภูเขาด้วยนะ
เอาไปส่งที่ศูนย์นะครับ
เออไอ้ตัวที่เอามาทำเนี่ยมันทำไม่ได้
ศูนย์ซ่อม
ไม่ได้ใช้มาเกือบปีมันใช้ไม่ได้เลย มันเป็นอย่าง
แบตมันเสื่อม
เอา ลุงจิม
เหรอมันมีแบตเหรอข้างใน
นี่แหละเนาะ
เปลี่ยนได้ไหม
ลุงจิม ลองทำมือลุงจิมหายไปก่อน
หายไปไหนก็ดูแต่นอนอยู่ในนี่
เอากล้วยมาไว้ให้เห็นบ่
โอ้กล้วยเจ้าบ่โอ้ขอบคุณครับกล้วยหอมน่ะ
จ้า
ไม่ได้ผมอยากได้กล้วยหอมนั่นน่ะเขียว
กล้วยหอมเขียว
เอ้ยหอมหอมหอมทองมีไหม
หอมทองไม่มี
โอ้หาให้แน่
มีแต่หอมไข่
บ่เอา
นี่ก็คือรถไฟฟ้านะครับ
อยากได้หอมทองแบบของลุงอ่ะ
จะต้องเอาไป
อ๋ออยากได้แบบของลุง
เอาแบบไปปลูกเลยบ่
ต้องเอา
เอาเอาคือเอา
บ่
ต้องขอกับลุงเลยค่ะ
ยางแตก
โอ้ย ของลุงสิขอจริง
อืมก็ขอไปปลูกตัว
แล้วนี่เขารับประกันให้ไหมลุงจิมมี่
ไปขโมยเลย ฮะ
ค่ะสำหรับ
เขารับประกัน
ไม่ต้องขอเตะ
คลิปนี้ก็จบคลิปลง
ให้ไหม
รับประกันอะไรมัน
เนี่ย
นะคะสวัสดี
มันแต่ยางแตกอย่างนี้เขารับประกันให้ไหม
โอ้ย ยางหัวเขามาสิรับประกันให้เนาะ
เขาเจ้าว่า
เยี่ยมมาก เอาจบ
เขาเจ้าว่าถ้าขอกันน่ะมันปลูกบ่แพ้ต้องจิกเอา
ไปรักเอาบ่
ซิกเอา
จิกเอาต้องปลูกเอาไปจังแพ้อืม
เคล็ดลับบ่
คิดลับคิดลับ
จ้ะเคล็ดลับ
ก็คืนได้จักรยาน
ลุงจิมกับเวลา
เอาเอาจักรยานแลกรถมอเตอร์ไซค์เหรอคะรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
เสือภูเขานะครับ ยันเสือภูเขา
โจ้ไปกับใครน่ะ
ซื้อนานแล้วสี่พันสิบห้าบาท
โอ้พ่อเอาจักรยานมาลอง
เอาพ่อถามน่ะนะ
ขี่ดู เอาใส่รถมาแล้วเอาลง
ปั่นให้ค่อยๆหน่อย
ปั่นขึ้นภูเขาไม่สนุกเลยนะเนี่ย
เอา
ปั่นขึ้นภูเหล็กไฟเลยครับพ่อฟื้น
เอา
เวเวเวเอาขึ้นรถเวลาน้ำมันรถหมดจะได้ขี่ไปหาซื้อ
พ่อ อ๋อเอาเอา
เคยมีประสบการณ์น้ำมันหมดครั้งหนึ่งแล้ว
standby ไว้ที่รถ ประสบการณ์น้ำมันหมดนี่ค่ะที่พ่อฟื้นเอาจักรยานขึ้นรถนะคะเพื่อที่จะเอาไว้เอาไว้เผื่อน้ำมันหมดนะคะที่ไหนก็จะได้เอาจักรยานไปหาซื้อน้ำมัน จากประสบการณ์จริงที่ผ่านมานะคะ หนูก็เหมือนกันหนูก็เคย ก็เคยรถน้ำมันหมด
อืมลำบาก
ลำบากมากนะคะ
เดินก็ไกล
อืมรถยนต์น้ำมันหมดน้ำมันหมดเนาะกว่าจะได้เติมได้นะคะลำบากมากๆ
บางบางคันเราไปโบกเขาก็สมน้ำหน้าเขาไม่จอด
จ้า
เป็นอะไรน้ำมันบกเข้าไปเลย
<laughs>
แสดงว่าไม่ตรวจไม่รอบคอบ
ไม่รอบคอบ
อืม
การใช้รถ
เขาเขาหาว่าเราไม่รอบคอบนะกะ
ใช้รถอย่างเดียวขับอย่างเดียว
เออ
ไม่ได้ดูเกน้ำมันเลย
อืม เขาสมน้ำหน้าเลยนะพ่อเนาะเขาไม่ช่วยเลย ฝากติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อหน่อยเด้อค่ะนี่เด้อนี่เจ้าของช่องอยู่นี่เด้อจ้า
ครับครับฝากด้วยนะครับช่องหมวดฟื้นเด
อ่า หมวด หมวด้ฟื้นเด้อเด้อค่ะคุณพ่อใจดีใจดีค่ะ
อนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่หน้าบ้านลุงพจน์นี่แหละจ้า กับลุงจิม นะคะ คุณพ่อฟื้นนะคะพ่อบ้านของป้าคำใสนะคะมีช่องของเป็นของตัวเองนะคะ หมวดฟื้นเด้อเด้อค่ะติดตามเราเนี่ยเด้อค่ะเราเราโตแบบบุฟเฟ่ขึ้นหนูหน้านี่แหละค่ะ
เออไปแบบบุฟเฟ่
ไปบุบุฟเฟ่แล้วแต่สิโตสิใหญ่เราไปเรื่อยๆนะคะ
แม่ผมให้ไปแล้วเด้อ
หนึ่งพัน
หนึ่งพันวะ แล้วก็อย่าลืมช่องของเรานะคะกกอกสเตชันค่ะ ช่องหนูนาพาไปดูนะคะ
เห็นอย่างเจ้าเราเอาให้อีกบ่เจ้าจะไปบอก
แล้วก็ ช่องนมเปรี้ยวกกอกด้วยนะคะ ช่องกกอกสเตชันเป็นช่องของอาจารย์ Thanyarat นะคะหรือคุณครูธัญญาอยู่อเมริกาค่ะ หนูนาเป็นแอดมินให้กับช่องนะคะ
วันเท้าสั่น
ดูแลภาคสนาม
ยิ้มเลยวันเท้าสั่น
ส่วนช่องนมเปรี้ยวกกอกก็เป็นของนมเปรี้ยวเองนะคะ นี่นมเปรี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะกินข้าวไปแล้วกำลังนอน วันๆก็ไม่อยากจะมานี่แหละค่ะเขาคงร้อนนะคะ แต่ก็ต้องมาเพราะว่าแม่มา นี่นะครับนมเปรี้ยวกกอกครับผมเปรี้ยวเอ้ย เปรี้ยวเปรี้ยวซ่าครับ เปรี้ยวซ่า เปรี้ยวซ่าเอ้ยว้าอีเปรี้ยวแม่เปรี้ยวโอ้ทำเป็นเมิน ทำเป็นเมินนะครับคุณชาย คุณชายทำไมเมินจังอะลูก โอ้คุณชายเมิน เอางอนแล้วนะคะงอนความจริงไม่อยากมานะคะ อยากอยู่บ้านปะซอเย็นๆที่สวนยางฝั่งโน้น อยากมาซ่านะคะ อยากมาซ่า แถวนั้น ซ่าเพื่อที่จะข่มหมาตัวหนึ่งนะคะ น้องแดง <laughs> เพื่อนพี่นิก <laughs> อยากซ่าขู่เขาให้ได้ก่อน ถึงจะอยากมา แต่ก็ต้องมานะคะ น้องเปรี้ยวเอ้ย ต้องมานะลูก ขอบคุณครับ ที่ติดตามด้วยกันนะครับ ที่ชมนมเปรี้ยวครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ